โปรแกรมจิต ฉันรักตัวเอง เป็นคำพูดเชิงบวกเอาไว้พูดกับตัวเองย้ำๆซ้ำๆในทุกวัน เพื่อให้จิตใต้สำนึกของคุณ ทำให้คุณเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น ดึงดูดแต่โอกาสที่ดี ดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดความเจริญรุ่งเรือง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันรักตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ต่อไปนี้ชีวิตของฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนยิ้มง่าย ฉันสนุกกับการหัวเราะ ฉันมีความมั่นใจในตัวเอง ฉันประสบความสำเร็จได้ง่าย ฉันมองเห็นแต่ความสุข ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ ฉันมีจินตภาพและพลังที่แสนวิเศษ ฉันมีสุขภาพใจและกายที่ดีเยี่ยม ฉันยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันเปิดรับสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต ชีวิตของฉันยอดเยี่ยมเสมอ ฉันลิขิตชีวิตของฉันเองได้ ฉันลงมือทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในทันที ฉันเลือกทำสิ่งที่ฉันทำได้ดีที่สุดเสมอ ฉันปรับตัวได้อย่างคล่องแคล่ว ฉันมุ่งความใส่ใจไปยังผลลัพธ์ที่ฉันต้องการ ฉันรู้วิธีเพิ่มพลังใจให้กับตัวเองในทุกวัน ฉันตั้งใจทำสิ่งใด ผลลัพธ์นั้นเป็นบวกเสมอ พลังจิตใต้สำนึกของฉันช่วยปรับแผนงานให้ก้าวหน้า ฉันกำลังสร้างอนาคตของฉันแล้วในวันนี้ ฉันเป็นคนมีเสน่ห์และเปี่ยมด้วยพลัง ความเชี่ยวชาญของฉันเพิ่มขึ้นในทุกวัน ฉันเป็นคนกล้าและคว้าทุกโอกาสเข้ามาในชีวิต ฉันพร้อมเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตให้เป็นไปตามที่ฉันต้องการ ฉันพูดจากับใคร ฉันพูดด้วยความมั่นใจเสมอ ถ้าฉันคิดว่าฉันทำได้ ฉันย่อมทำได้ ฉันตัดสินใจได้เด็ดขาดในทุกสถานการณ์ คำพูดของฉันมีน้ำเสียงที่ทรงพลัง ฉันเลือกอยู่ในอารมณ์เช่นใดก็ได้ ฉันให้เกียรติผู้อื่นเสมอ ฉันเชื่อมั่นในพลังของความดีและความกตัญญู ฉันเชื่อในกฎของการกระทำ ฉันรักและปรารถนาดีต่อตนเองและผู้อื่น ฉันเป็นผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันมุ่งมั่นในการทำความดี ฉันปล่อยวางได้ง่าย จิตใจของฉันโปร่ง เบา สบาย และเป็นสุข ฉันเลือกอยู่ท่ามกลางผู้คนที่คิดบวก ใบหน้าของฉันสดชื่นแจ่มใสและเป็นมิตร ฉันทักทายผู้อื่นด้วยความจริงใจ ฉันมองหาข้อดีของผู้อื่นได้ง่าย ฉันชื่นชมผู้อื่นด้วยความจริงใจเสมอ ฉันเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ฉันนอนหลับพักผ่อนเพียงพอ จิตใจของฉันจึงผ่อนคลาย เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันมีความสุข หัวใจของฉันแข็งแรงสุขภาพดี สมองของฉันจดจำแต่เรื่องราวที่สร้างสรรค์ ฉันนอนหลับอย่างมีความสุข กายและใจของฉันทำงานสัมพันธ์กันได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันเปิดรับโอกาสดีๆที่เข้ามาหาฉันในทุกวัน คนโชคดีอยู่ที่ไหน คนคนนั้นย่อมเป็นฉัน ฉันฝึกจิตใจของฉันให้โปร่ง เบา สบาย และเป็นสุข ฉันรู้ว่าตัวเองโชคดีเสมอ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันรักเงินทอง เงินทองก็รักฉัน ฉันเป็นคนเก่งและหาเงินง่าย เงินเข้ากระเป๋าของฉันในทุกวันทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันวางแผนการเงินของฉันได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันสร้างทรัพย์สินของฉันให้งอกเงยทุกวัน ฉันสนุกกับการดึงดูดเงินและทำให้เงินงอกเงย ฉันเป็นสุดยอดอัจฉริยะด้านการเงิน เงินทุกบาทที่ฉันลงทุนไป ฉันได้กลับมาร้อยเท่าพันทวี ทุกอย่างที่ฉันจินตนาการ นำความร่ำรวยมาสู่ชีวิตของฉัน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินทอง ฉันคือแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่ได้พบเห็นฉัน ฉันคือยอดคนระดับตำนาน ฉันคือคนรวยที่ใจบุญ การลงทุนของฉันล้วนทำกำไรให้กับฉัน ฉันสร้างความมั่งคั่งมั่นคงให้กับตัวเอง ฉันคิดประโยคใหม่ๆ มาเติมพลังให้กับตัวเองได้ในทุกวัน ฉันเชื่อมพลังจิตใต้สำนึกของฉันได้ง่าย จิตใต้สำนึกของฉันดึงดูดแต่สถานการณ์โชคดีเข้ามาสู่ชีวิต ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกวันและทุกทิศทาง ฉันบรรลุเป้าหมายหลายด้านในชีวิตด้วยความสนุกสนาน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จด้านการงาน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จด้านการเงิน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จที่มีความสุข ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จที่สุขภาพแข็งแรง ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จทุกด้านของชีวิต ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน และฉันมีอิสรภาพในชีวิต ขอบคุณ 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 ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ